รถคันนี้มีรองเท้าอยู่ในนี้ประมาณ ยี่สิบ คู่ ตีนผี ตีนผีอยู่นี่
เดี๋ยวนะ ปากกูก็ผีด้วย มึงให้กูขับยังไงมึงเอาดีๆน้ำมันมันแพงช่วงนี้ มึงเข้าใจคำว่าเกิดแก่เจ็บตายบนรถปะ
สภาพรองเท้าแตะมึงยกเสาไฟฟ้าไว้ในนี้เหรอ อีตูนหนักแล้ว
อีแม่ก็คือพอกัน
อีบิงก็คือเฉียดเฉียด แล้วเขาชอบชุดไหนสุด ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบิงอีกแล้วนะคะ แล้วก็ช่วง What is in our car บอกเลยว่าพีคทุก อี พี อี พี หนึ่งรถตูนพีคแล้วแต่ อี พี สอง คนที่ทุกคนขอร้องเข้ามามากที่สุดว่าอยากดูรถเขาว่าเขาจะเป๊ะเหมือนที่เขาเป็นไหมก็คือรถของ แม่เมลนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูรถของแม่เมลว่าในรถของแม่เมลเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เพื่อนอาจจะไม่ตกใจเท่าไหร่ แต่คิดว่าคนดูน่าจะช็อก เพราะว่าบางอย่างอาจจะไม่เป็นแบบสิ่งที่เราเห็น ประเด็นคือยังไม่ทันถ่ายเลยคือเพื่อนขับรถไม่รอเลยบอกว่าเอ้ยขอฟุตแบบรถวนหน่อยเนี่ยนะคะคลิปเนี้ยบอกเลยว่าตีนผีตีนผีอยู่นี่
เดี๋ยวนะ ปากกูก็ผีด้วย มึงให้กูขับยังไงมึงเอาดีๆน้ำมันมันแพงช่วงนี้
แป๊บนึงมึงเอาตากล้องไว้หน่อยไหมคือมึงแทบจะสอยมันติดรถกูแล้วและนี่คือ What is in our car กับแม่แมวกว่ากูจะได้ฟุตรถมาเนี่ยพวกกูยังไม่ทันจับกล้องเลยมึงไปแล้วโอเควันนี้เราขอดูของในรถหน่อยได้ไหมคะว่า What is in our car มีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ
อันนี้เก็บก่อนมาเนี่ยปลอมมาเนี่ย
โอ๊ย ถ้ามึงอยากเก็บมึงเก็บเองมึงดูก่อนมึงจะงงหน้าเข้ามา กูพูดคำนี้เลยว่า อันนี้คือนิยามของคำว่าเราไม่ต้องเรียบร้อยทุกอย่าง
อ่า
อ่ะซื้อรถได้บ้านซื้อบ้านได้ตู้
เข้าเรื่องเลยละกันก่อนอื่นแม่ขับรถรุ่นอะไร
Honda Jazz กูกูไม่รู้ปีนะมึง
ปีไหนจำได้ไหม
ตั้งแต่สมัยเราแบบปีสองอะไรอย่างเงี้ย
มึงไม่แน่ใจไม่เป็นไรไปพบกับช่วงเซียนป๊อปค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมโปป๊อป สำหรับรถยนต์วันนี้คือ Honda Jazz Jazz หรือมีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่า Honda Fit ในตลาดรถยนต์ต่างประเทศ ซึ่ง Honda Jazz คันนี้เป็นเจเนอเรชันที่ สอง รหัสตัวถัง จี อี จะจำหน่ายในปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบสี่ ซึ่งคันนี้เป็นตัว Facelift หรือแปลว่าตัวปรับโฉมนั่นเอง จัดอยู่ในกลุ่มรถยนต์ B Segment Hatchback ซึ่ง Hatchback แปลว่ารถยนต์ ห้า ประตู มีจัดจำหน่ายทั้งหมด สาม รุ่นย่อย จะเป็น Honda Jazz ตัว เอส วี และ เอส วี โดยทุกรุ่นทั้งหมดจะใช้เครื่องยนต์เดียวกัน เป็นขุมพลังเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ไอ วี เทค ให้กำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นิวตันเมตร มีทั้งระบบเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีด ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และหลังแบบ H-shape Torsion Beam มาพร้อมกับล้ออลลอย สิบห้า นิ้ว และ สิบหก นิ้วในตัวท็อป Honda Jazz เป็นรถยนต์ที่ทั้งขับสนุกภายในกว้างขวาง คล่องแคล่วในการใช้งานในเมือง ส่งผลให้ Honda Jazz เป็นรถยนต์ ห้า ประตูที่ขายดีที่สุดในเวลานั้น อีกทั้งยังประหยัดน้ำมัน เพราะสามารถเติม อี ยี่สิบ ได้อีกด้วย ราคาเปิดตัวณเวลานั้นอยู่ที่ตัวเริ่มต้น ห้าแสนเก้าหมื่น บาท จนไปถึงตัวท็อป เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
เมื่อกี้ทำความรู้จักรถ Honda Jazz กับเซียนป๊อปไปแล้ว
เซนป๊อป
แต่ตอนนี้อยากรู้สำหรับผู้ใช้จริงบ้าง ในมุมมึง Honda Jazz ที่มึงขับมาเนี่ยเป็นยังไง
ได้ อืมข้อดีมันคือแบบกูไม่ได้เป็นคนรักษารถมากแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้เรื่องรถเยอะรู้สึกว่ารถมันอะค่าตัวเบา maintenance ก็เบาขับดีมากคือไม่มีปัญหาเลยกูรู้สึกว่ากูเป็นคนขับรถเร็วประมาณนึงเวลาเหยียบแล้วมันไม่ตื้อ
เอาง่ายๆคือขับง่ายไม่สะดุด
ๆขับง่ายคันเล็กจอดตรงไหนก็ได้มึงไม่กังวลมากแล้วก็ที่สำคัญคือขายราคาไม่ได้ตกเยอะ
อันนี้คือขับมากี่ปีแล้วเนี่ย
นานมากอะปีสองไง
หกเจ็ดปีแล้วปะ
ใช่แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าพื้นฐานอะคือชอบรถคันนี้เพราะว่าเป็นสายมูรถคันนี้คือจริงๆอะพ่อไม่ได้ซื้อให้กูป๊าซื้อให้เจ๊ป่วยแต่ว่าพอกูใช้วันแรกอะกูก็คือไปดูดวงมาแล้วเขาบอกว่าเออดีคือกทรกทรถอะไรอย่างเงี้ยดีหมด
อ่า ก็คือเสริมดวง
เสริมดวงเสริมแบบว่าการทำงานกูก็เลยขับตลอดประมาณนั้น
อ่ะแล้วของแม่จุของได้เยอะไหม
อืม เยอะมากเพราะมันเป็นรถห้าประตูมึงรถคันนี้มันเหมือนตู้เสื้อผ้าสมมติว่ากูไปทำงานใช่ไหมเสื้อผ้ากูแขวนอยู่นี่ตัวกูนั่งนี่พอกูจอดรถปุ๊บกูปีนข้ามนี่แล้วกูก็ไปเปลี่ยนชุดนี่
อ่า
อ่าคือมันสะดวกมาก
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในรถค่ะ
ไม่เดี๋ยวก่อนนะมึงเข้ามามึงหาที่นั่งเองนะคือรถคันนี้มีกฎคือกูจะจุคนกี่คนก็ได้เท่าที่มึงหาที่นั่งบนรถกูได้
มึงไม่มีข้อห้ามแบบตูน
ไม่มีข้อห้ามแต่ว่าตราบเท่าที่มึงนั่งได้เพราะกูจะไม่ช่วยเก็บอะไรทั้งนั้น
โอเคงั้นขึ้นค่ะ
อ่ะ
อ่ะงั้นกูขอขึ้นนะ
เชิญจ้า
โอเคตอนนี้เราอยู่ในรถของคุณแม่แล้ว
โอเค
เดี๋ยวให้แม่ดูก่อนแล้วกันว่าแต่ละมุมอะไร แต่ข้างหลังอะกูนึกว่าตู้รองเท้าเคลื่อนที่ รถคันนี้มีรองเท้ากี่คู่
หุยมึงกูว่าเกินยี่สิบเกินยี่สิบ คือมันมีทุกอย่างเว้ย
ฮะ
ตั้งแต่ผ้าใบรองเท้าแตะรองเท้าส้นสูง
คือพูดง่ายๆว่าสมมติกูขึ้นมาบนเนี้ยกูต้องมีทุกอย่าง
กูจะถ่ายงานชุดสีอะไรกูจะไปงานการเริงกาล่า
กูมีรองเท้าหมดอยู่ในนี้
อ่าโอเคมีของพีคๆที่มึงคิดว่ารถมึงแบบยูนิคกว่าคนอื่นปะ
อ่ะ มึงเข้าใจคำว่าเกิดแก่เจ็บตายบนรถปะ <laughs> อันนี้ก็พูดจริงอ่ะช้อนส้อมกูมีอุปกรณ์ <laughs> คือมันต้องมีแบบน้ำมีช้อนมีส้อมอะไรอย่างเงี้ยรถคันนี้คือสามารถกินได้ทุกอย่าง
คือต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้ของแม่เมลอ่ะมันจะเป็นรถที่เหนือคาดนิดนึงเหนือคาดในที่นี้คือมันเป็นสิ่งที่ทุกคนที่ไม่ถึงเว้ยอย่างที่บิงบอกไปคือเอาง่ายๆนะ
เออทุกคนจะคิดว่ารถกูอะต้องกริบสะอาดเบาะต้องเนี้ยบแต่คือจริงๆแล้วมันเป็นนิยามที่ตอนเปิดคลิปกูบอกว่าชีวิตมึงไม่ต้องเรียบร้อยทุกอย่าง
เรียบร้อย อืม เอาง่ายๆไม่งั้นมันเป็นเพื่อนกันไม่ได้ บอกเลยนะ มันจะมีวงจรหนึ่งมันเป็นวงจรเพื่อนคือมันต้องมี
ใช่มันต้องมีความคล้าย
มันต้องมีความเหมือน ถึงมันจะต่าง
อืม
ถึงแม่จะเป็นคนเป๊ะ แต่แม่มีความเหมือน
ใช่
ทุกคนอาจจะคนที่ว่าอีตูนหนักแล้ว
อืม อีแม่ก็คือพอกัน
อีบิงก็คือเฉียดเฉียด อีพิงก็คือใกล้ๆ
ไม่ไม่มึงไม่เฉียด มึงนำมึงนำกูว่าความสกปรกมึงมาก่อนเศษอะมึงมาก่อน
แต่เอาง่ายๆคือคอนเซปต์รถแม่ให้สามพยางค์ของรถตัวเองคือ
บ้านเคลื่อนที่กูบ้านจริง
โอเค เดี๋ยวเราเริ่มดูมุมแรกค่ะ ตรงเท้าเฮ้ยแต่ตรงนี้ถ้ากลับไปเทียบกับตูนเนี่ยถือว่าตรงนี้เรียบร้อย
ๆอ่ะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะทั้งหมดกูมูไปอยู่ตรงนั้นหมดแล้ว
แต่คือข้างหลังนั้น
ก็คือตรงเนี้ยที่เป็นเบาะคนนั่งข้างๆกูเนี่ยปกติเป็นคนถ่ายงานคือของทั้งหมดของกูขึ้นรถปุ๊บคือกองตรงเนี้ยหมดเลยตรงที่มึงนั่งเนี่ยยันตรงนี้ลงถึงรองเท้าทั้งหมดแต่ว่าในรถเนี้ยก็จะมีของครบมากเช่นแบบอ่ะมีแมสมีทิชชู่แมสกูก็คือจะมีหลากหลายสีหลากหลายลายอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
อืม เอออ่ะเนี่ยแม่ก็คือแม่แม่แม่เนี่ยสีขาวแม่ไม่ใส่แม่ต้องมีหลายส
ใช่ ก็คือจะมีแบบสีสีอันนี้ก็คือจะเป็นแบบ
ี
shopping bag เวลามึงไปไปมึงไปห้างกูจะเสียบเสียบไว้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่คือจุดใส่ shopping bag ของแม่เมล
อ่ะก็คือใส่ตรงนี้ก็ได้ใส่ตรงนั้นก็ได้อะไรก็ได้ที่อยู่ตรงนี้
เฮ้ย เฮ้ยแต่เหนือความรกมันยังมีความสะอาดนะเว้ยดูดิ มันเก็บอย่างเงี้ย
นิดนึงมึงไม่พ่อกูเก็บให้ทุกวันอาทิตย์
ถือว่าเป็นคนดีงาม โอเค
โอเคครับ
อันนี้คือถุงไทยงานถูกปะ
ถุงถ่ายงานอะไรเนี่ยก็คือกองตรงนี้หมดเลยที่เป็นที่คนนั่งเนี่ยลงถึงรองเท้า
แล้วเนี่ย หุยมึงก็สะอาดอยู่ทุกคนดูต่อให้มันจะเยอะแค่ไหนมันก็ยังสะอาด
อ่ะ เออใช่คือเน้นปริมาณของเยอะแต่ว่าไม่ได้เน้นสกปรกมากก็คือแอลกอฮอล์กูก็คือรักสะอาดมากมึงดูกูกี่แอลก่อน
แล้วนี้มีอะไรอันนี้
อ่ะก็คือเหรียญใส่ตังกุญเจิงกุญแจบ้านก็จะไว้ตรงนี้กรรไกรเพราะแบบบางที
เอาไว้ขึ้นทางด่วนเนาะ ฮะ
ไม่มึงไม่เป็นหรอมึงซื้อเสื้อผ้าแล้วมึงไม่ซักอะแล้วมึงใส่เลยอะแล้วบางทีมีป้ายป้ายที่มึงดึงไม่ออก
อ๋อ ก็เป็นไง ไม่คือถ้าเป็นกูอ่ะ กูใส่แบบนี้ป้ายเลย
แบบ
ล่าสุดเพื่อนพกกรรไกรบนรถ
ไงตัดเล็บ
ฮะกรรไกรตัดเล็บก็มีด้วย
เออใช่ก็กูบอกแล้วกูเกิดแก่เจ็บตายบนรถนี้ไม่เข้าใจ กูพูดจริงมีอันเล็กมีอันใหญ่คืออันเนี้ยคือกรรไกรตัดเล็บ
โอ้โหมีอะไรอันใหญ่ด้วย
ใช่เพราะว่าแบบอ่ะกรรไกรตัดเล็บเวลาเพื่อนขอยืมมึงให้อันไหนอันนี้สิมึงดูเป็นคนคิ้วๆแต่ถ้ามึงตัดจริงก็อันนี้สิมึงรออะไรล่ะมึงก็ใช้แบบปกติไหมอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่ะ อันนี้อะไร
ตรงนี้ก็คือใส่แว่นตาแว่นตาแบบว่าเออกู้เพิงกู้ภัยเวลามึงไปไหนมึงก็ต้องมีแว่นตาอะไรเงี้ย
อ่ะ มึงไปกู้ภัยที่ไหน
มึงไม่เคยเป็นหรอวันที่หน้ามึงแย่มากๆแล้วมึงถ่ายรูปอ่ะกูก็จะต้องมีแบบแว่นตาที่มันรู้สึกว่าเออใส่กับหน้าได้ไว้ในรถสักสองสามอันก็คืออันนี้แว่นสายตาสำหรับขับรถหนึ่ง
อันนี้ก่อน มันคืออะไร กระเป๋ายังชีพ
ก็คือใช่แต่ว่ากูอ่ะเป็นคนที่ชอบพกถุงผ้ามากถ้ามึงดูตรงเนี้ยอ่ะกูก็จะมีถุงผ้าหลายใบเนี้ยคือของทุกอย่างกูอ่ะจะอยู่บนรถแล้วเวลามึงจะออกไปข้างนอกอ่ะมึงก็คือเอาทุกอย่างโกยแล้วก็เลือกถุงผ้าที่เหมาะในวันนั้น
อ๋อ
เข้าใจปะ แล้วของมันก็จะวนเวียนในเนี้ยมันก็จะมีแบบแมสมีกระเป๋าปุ๊กปิ๊กที่กูแบบใช้ได้กับหลายๆลุค
อ่า
เนี้ย
หุยมันล้ำไปปะ ความล้ำของแม่เมลคือ คือพอถ้าเป็นคนปกติอะเขาก็จะมีแบบว่า คืออย่าง
มึงเตรียมมาจากบ้านแล้วมึงเอาขึ้นมา
เออแม่มันจะมีจัดกระเป๋าไว้เป็นแบบหมวดหมู่ของแต่ละวันที่เข้ากับแต่ละเซต และในกระเป๋าก็จะมีของทุกอย่างที่เหมือนกัน
ใช่ สมมติว่าถ้ากูไปออกกำลังกายอะถุงผ้ากูไม่ต้องสวยมากกูก็อาจจะเป็นอันนี้สบายๆหรือว่าถุงผ้าแบบนี้อย่างถ้ากูไปทะเลก็ต้องเป็นสีครีมแต่ว่าอย่างถ้าสมมติว่ามึงจะเข้าเฮิงเข้าห้างหรือมึงถ่ายงานก็จะต้องอ่ะดูดีนิดนึงกูว่าใช้อันนี้อันนี้น่ารักมากก็คือตามแต่วันนั้นๆแต่ของกูโดยรวมก็คืออยู่บนรถมึงแค่เลือกถุงผ้าแล้วมึงก็
อืม อืม
select ของจากบนรถไปใส่
เอาง่ายๆคือมีถุงผ้าบนรถมีทุกอย่างแล้ว แล้วก็แม่ก็แค่แบบหยิบกระเป๋าแมส
เออถูกหยิบแมสหยิบน้ำหยิบช้อนอะไรอย่างเงี้ยมึงใส่แล้วมึงก็ไปถ่ายงาน
อ่า
เออนั่นแหละชีวิตกู
ทุกคนสภาพล่าสุดที่เราถ่ายกันสภาพพอแม่มาปุ๊บฟ้าฝนแบบครึ้มเลย
เพราะอย่างเราเป็นคนทำงานอย่างเนี้ยก็คือจะมีแบบสเปรย์ฉีดผมสเปรย์แอลกอฮอล์ที่คาดผม AirPods
มีหวี มีเมคอัพรีมูเวอร์
แล้วก็เครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยมึง
อันนี้คือถุงเครื่องสำอางของแม่เมล
อย่างกระเป๋าใบนี้มันจะเป็นกระเป๋าออกกำลังกายมันก็จะมีพวกแบบว่าถุงมือรองเท้าถุงใส่รองเท้าฟิตเนสอะไรแบบเนี้ย
อันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นของติดรถแม่คือแม่จะต้องมีแบบนี้ทุกสีทุกสอบ
เออใช่ถ้าวันที่กูไม่สระผมไม่แต่งหน้าหน้าไม่สวยผมยับก็คือ headband จบ
ยืนหนึ่งอ่ะงั้นขอไปดูข้างหลังหน่อยเหอะตู้รองเท้ามึงอ่ะโอเคนะนี่คือ
ประมาณนั้น อ่ะ ได้
What is in our car เรา ฟ้าฝนเป็นใจมาก
อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าของเมลข้างหลังเนี้ยก็คือจะมีเสื้อผ้าแขวนอยู่ราวฝั่งข้างในแล้วก็จะมีรองเท้าจะหนักรองเท้าเพราะปกติเสื้อผ้าเราจะแต่งมาจากบ้านโอเคผมกูกระพือหมดแล้ว
กำ นะตรงเนี้ยรองเท้าอ่ะถ้ากูบอกอ่ะส้นสูง
อืม อ่ะตาด้วยกูก็มีที่กล่องตรงเนี้ย
ผ้าใบมีส้น
อ่ะนี่ อ่ะ
รองเท้าแตะ
รองเท้าแตะอยู่
รถคันนี้มีรองเท้าอยู่ในนี้ประมาณยี่สิบคู่
คือกูมาเป็นกล่องเลยนะเว้ย อ่ะสดชื่น
แล้วออกกำลังกายแม่มีกี่แบบผ้าใบ
เยอะมากคือใส่รองเท้าออกกำลังกายตามสีชุดสมมติว่าชุดมึงสีอ่อนรองเท้าก็จะขาวแต่ว่าถ้าชุดมึงโทนสีเข้มก็รองเท้าดำอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่ผ้าใบกูจะมีผ้าใบแบบต่างๆนานาอันนี้คือรองเท้าฟิตเนสที่บอกอะไรเงี้ย
กำ สภาพรองเท้าฟิตเนสมึงยังต้องมีหลายคู่
อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าแบบไนเกิงไนกี้ที่กูเพิ่งซื้อกูจะมาไว้บนนี้
นับดิกี่คู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สิบสองสิบสาม
ข้างล่างมีอีกประมาณห้าข้างหลังมีอีกประมาณสิบค่ะ
มึงขายรองเท้าเหรอมึงไปเปิดขายรัชดาเหรอ อ่ะงั้นขอดูเสื้อหน่อยดิมีเสื้อแบบไหนบ้าง
ถึงแม้จะช่วยแค่ไหนก็คือแยกหมวดหมู่ฝั่งซ้ายมือเป็นรองเท้าผ้าใบฝั่งขวามือรองเท้าแตะ
แป๊บนึงนะสภาพรองเท้าแตะ
มึงเข้าใจว่ามันดูวุ่นวายเพราะทุกคู่มันมีสายเว้ยคือกูเป็นคนชอบใส่รองเท้าแบบนี้มากที่แบบมีเส้นมีสายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มึงยกเสาไฟฟ้าไว้ในนี้เหรอเสาไฟฟ้ากรุงเทพเนี่ย ทุกคนแล้วนี่คือความแม่แม่มีรองเท้าแตะหลายแบบมากบ้าไปแล้ว
กูก็คือบอกแล้ว แล้วอันนี้ก็จะเป็นหมวกพวกหมวกหมวกที่กูมีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ก็จะอยู่ตรงนี้
โอ้โห ไหนไหนไหน มึงมึงมีหมวกกี่ใบบนรถ อันนี้หมวกคาเฟ่อันนี้หมวกทะเล
หมวกเชิงหมวกสารเพราะรถคันนี้มันก็จะมีพ็อปอะไรอย่างเงี้ยของมันอยู่แล้วก็เสื้อผ้าจะแขวนไว้ตรงนี้แต่ว่าอันนี้คือเอาลงไปซักแล้วปกติก็จะมีประมาณ
อันนี้หมวกไปสวน
หกเจ็ด ชุดกูจะเน้นแนวแบบ blazer ชุดสีขาวชุดสีสีอย่างวันนี้ที่มึงปุบปับบอกมาว่าสีเหลืองกูคือจากตรงนี้เลย
อ่า
อ่าแนวนั้น
ทุกคนจะบอกว่าเลยรู้ป่ะคือบางทีอะเรารู้สึกว่ารถผู้หญิงอะมันแอบมีความเหมือนตู้เสื้อผ้า
ใช่
คืออย่างอันเนี้ยมันเหมือนตู้รองเท้าเห็นป่ะมันเป็นไปได้
กูว่ามันอยู่ที่ว่ามึงอะ concern อะไรอย่างกูเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยมีเวลาเลือกรองเท้าแต่ว่าพวกแต่งหน้าชุดเสื้อผ้ากูต้องเลือกไว้ก่อนไงหนึ่งวันอ่า
อ่า ทำไมอาย
ของ
ทิ้งไหม
ไม่เดี๋ยวก่อนนะคือของข้างในอะถ้ากูเอาลงไปอะแม่กูคิดว่ากูเป็นคนยังไงอยู่ดีๆเอาของนี้เก็บไว้ในห้องนอน
ถ้าใครที่ดูคลิปกล่องสุ่มอ่ะจะรู้ว่าแม่เมลอ่ะได้กล่องสุ่มอะไรไปก็จะรู้ว่าเออกล่องสุ่มนั้นมันเป็นกล่องสุ่มที่
ใช่ อะกูไว้ที่บ้านอะกูว่าแม่กูเข้าใจผิดกูจะเอาลงบ้านแล้วกูไปไว้ตรงไหนของบ้านวะมึง
ไม่ประเด็นคือแบบเอาไปใช้กับใครหรือเปล่า
ไม่มี
ไหนกูดูร่องรอยนะเดี๋ยวกูให้คนมาดูร่องรอย
มึงดูกลับไปครบทุกชิ้นมันยังครบอยู่
แล้วเขาชอบชุดไหนสุด
ว้าย ไม่รู้เลย กูไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิดกูเดากูก็คิดว่าชุดนั้นแหละมั้งชุดนั้นแหละมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน อันเนี้ย
อ่ะแล้วมึงเป็นอะไรนะ
คือ กูเป็นเจ้าแม่ปิกนิกคือสรรพสิ่งงานของกูอะทุกครั้งถ้าเกิดกูคิดไม่ออกอะกูปิกนิกไว้ก่อนกูกางของที่สวนไว้ก่อนฉะนั้นกูก็จะมีพรมที่ไม่เคยเอาเลย ก็คือจะมีพรมมีกระเป๋าปิกนิกปกติก็จะมีตะกร้าด้วยแต่ว่าเพื่อนยืมไปแล้วก็จะมีหมวกสานแบบที่เมื่อกี้เห็นเพราะว่ากูเป็นคนชอบปิกนิกมาก
เชื่อหรือยังบอกแล้วไม่บ้าก็บ้า
อืมใช่
มีพรมอยู่ในรถ
แล้วกูก็จะมีแบบว่าอย่างเงี้ยรองเท้ารองเท้า
มึงยกมาทั้งตู้แล้วอีเมลอ่ะแล้วตอนนี้เราก็มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วคือบอกแล้วว่ารถของคนคนนี้มันเป็นอะไรที่คิดไม่ถึงจริงๆว่าจะเป็นแบบนี้แต่ก็เป็นแบบนี้ไอ้ตู้นะมันมีรองเท้าอยู่ประมาณแบบเจ็ดคู่แปดคู่อะไรเงี้ยคือ
อืม เออใช่ อืมใช่กูสามสิบเยอะดีกว่าน้อย
อ่า
เกินดีกว่าขาด
โอเคไหนแม่ลองจำลองนี้เวลาแม่เปลี่ยนแม่เปลี่ยนยังไงเปลี่ยนเสื้อ
โอ้ย ไม่อันนี้ต้องอยู่ตรงนี้ก่อนอยู่ตรงที่มึงรถคันนี้ข้อดีมันคือถ้ามึงปรับเบาะไปอย่างเงี้ยอ่ะเห็นปะเนี่ยมึงก็คือไปข้างหลังได้แล้วเนี่ย
อ่ะแล้วไงต่อ
เนี่ยแล้วกูก็คือไปอย่างนี้ เหมือนทุกอย่างแม่งเป็นกล่องเป็นตู้อะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มาทำให้แล้ว What is in our car บนรถแม่เมลที่ทุกคนขอมารอบหน้าจะเป็นรถใครฝากติดตามด้วยนะคะหรือใครอยากดูรถเพื่อนๆคนไหนก็เม้นบอกใต้นี้แต่บอกเลยว่าคนเนี้ยปังปัง อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กด
แชร์